พวกถามแอนดรูว์หน่อย Who is make you fall for คนแบบไหนที่คุณแอนดรูจะตกหลุมรักอะ With the person will make you fall for, fall in love.
They have to have two legs, two arms, two eyes, a nose,
No, I'm not too
and a mouth.
ไม่ได้หมายถึงเชิงกายภาพ
Oh, I don't know.
การแสดงออก
What? So who do you fall in love with? Well, it's, you know that the, the, sometimes you don't know what your heart wants. Andrew Biggs.
กับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะ
Fall for ในความหมายก็คือหลงเชื่อ yes
For for
fall for uh, uh, I fall for you or I have fallen for you ก็คือฉันตกหลุมรักคุณ
ถ้าบอกว่าระวังอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพ
Don't fall for uh, evil people <laughs> มิจฉาชีพ for robbers for don't don't fall for cheating people like that.
อืม Don't fall for a man who has wise lady. อย่าเชื่อผู้ชายที่มีภรรยาแล้ว
Don't fall for a man Oh, uh, wife already. I thought you meant wise lady. ผมนึกว่าคุณพูดว่าอย่าเชื่อผู้ชายที่มีภรรยาที่ฉลาดเฉลียวฉลาด เออมันเป็นการคำแนะนำที่ดีมาก
<laughs> เออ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 ใช่
เหมือนคนเวลานี่ซักผ้าอะไรนะน้ำยาซักผ้าหล่น
เออ
A man with a wise lady. Wise ที่นี่ก็คือ
คุณแน่ใจเหรอว่า
ฉลาดแกมโกง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไวส์
Cunning
ไม่คันนึ่งหรือไม่งั้นก็สไลด์เลยแหละสไลด์เลยแหละ
cunning sly
อืม
with a sly wife.
ใช่ใช่
เออจริงๆนะ
จริง
บางคนก็เป็นคนนิสัยดีนะ แต่ว่าภรรยาหรือสามีก็ไม่คบนะ ผมว่านะ เคยเจอนะ
Yes, yesterday we talk about fall, F A L L fall ที่แปลว่าตกแต่ปรากฏว่าพอมันมาเป็นสำนวนนี่โอ้โหเพียบเลยเหรอครับพี่แอนดรู
เยอะมากเลยครับ We had
Can you tell me?
uh, fall apart,
แตกเป็นเสียงเสียง
fall away,
มันจะลงสู่ที่ต่ำ fall away อืม
fall back on somebody,
หมายความว่ากลับไปหาใครเพื่อสร้างกำลังใจหรือเป็นที่พึ่งพาอาศัย
mm. Fall behind,
ตามหลังคนอื่นอยู่
fall out with someone,
ทะเลาะกับใครสักคนอืม
and fall for.
หลงเชื่อหรือว่าตกหลุมรักอย่างนั้นเหรอคะ
เรายังไม่ได้พูดถึง fall in love ในภาษาอังกฤษ
อ้าวแล้วมันไม่ใช่ความหมายคำว่า fall for เหรอคะ
Yeah ในภาษาอังกฤษ
falling in love กับ fall for
มีสองวิธีที่จะบอกรักในภาษาอังกฤษ
คือ
Actually มันมีประมาณ สิบ วิธี แต่ว่า
เอาแค่สอง
เอาสองอย่างนี้ uh, I have fallen for you.
I have fallen for you.
For you.
I have fallen for you.
This is fall this is fall for แต่ใช้ในรูป um, present perfect tense เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่คุณรู้สึกจนถึงปัจจุบัน
อ่าฮะ
อนาคตก็ไม่แน่นอน แต่ว่าตอนนี้ I have fallen for you ก็คือฉันรักเธอ
อืม
ตกหลุมหลุมรักครับ หรือ I have fallen in love
Falling in love อัน นี้เห็นบ่อยอ่า
with you.
falling in love with you.
So you would say I've fallen in love with you. ถ้าอยากจะบอกรักกับชาวต่างชาตินะครับ ก็บอกว่า I have fallen in love with you.
I have fallen in love with you.
Yeah.
มันเหมือนเพลงของไมเคิลแจ็คสันอะ I just can't stop loving you
I just can't stop loving you.
ใช่ปุ๊กชอบเพลงนี้เพราะมาก เลย
Yeah, it is. It was very nice. There's some lovely songs about falling in love.
ใช่ ปุ๊กถามแอนดรูว์หน่อย Who is make you fall for คนแบบไหนที่คุณแอนดรูจะตกหลุมรักอะ With the person will make you fall for, fall in love.
They have to have two legs, two arms, two eyes, a nose,
No, I'm not too
and a mouth.
ไม่ได้หมายถึงเชิงกายภาพ
Oh, I don't know.
การแสดงออก
What? So who do you fall in love with? Well, it's, you know that the, the, sometimes you don't know what your heart wants. บางครั้งเราเราไม่แน่ใจว่าหัวใจใจเราก็ต้องการอะไรใช่ไหมครับ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปถามพวกผู้หญิงเนี่ยคอนเซปต์จะออกมาคล้ายกัน คุณต้องไปดูเหมือนหนังเกาหลีอ่ะอันดับแรกชอบผู้ชายที่แบบผูกเชือกรองเท้าให้อะไรเงี้ยแบบเอ้ยก็ผูกเชือกได้
ว่า yeah พวกนี้ก็พวกนี้ก็หน้าเตะ
ในหนังใช่แล้วก็ยังไม่พออ่าชอบผู้ชายที่จูงมือข้ามถนนอะไรเงี้ย
อันนี้ก็คือ good well mannered a good a well mannered ก็คือมารยาทที่ดีนะ a well mannered guy.
แล้วก็ชอบผู้ชายที่เวลากางร่มเนี่ยเอาร่มมากันให้เราจนตัวเองเนี่ยแขนเปียกไปข้างหนึ่งแต่ว่ากันให้เราหมดเลย
Oh
다 했어?
다 했어!
일로 와. 감기 걸려.
อ๋อ
God, no.
อย่างเงี้ยอ่ะคุณหนังเกาหลีมา
No.
pattern นี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
หนังเกาหลีก็
แล้ว แล้วก็ไม่พอชอบแบบไหนรู้ไหมชอบแบบพอเดินเดินกันอยู่ปุ๊บมีลูกบอลมาหรือมีคนจะเดินชนผู้ชายก็จะจับผู้หญิงหลบนี่อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเป็นไรครับพี่
รู้สึกคลื่นไส้นะครับทันทีเลย
คุณกินยาไหมพวกมียาแก้คลื่นไส้ได้มาจาก
นะ
หมอยังเหลือ
How can you believe that?
อยู่
How can you believe that nonsense?
มันคือสิ่งที่ผู้หญิงเขาชอบเขาปรารถนาแต่เขาไม่ค่อยเจอไงพอเขาไปดูหนังซีรีส์เกาหลีก็เลยบอกโอ้นี่เลยสิ่งที่ใฝ่ฝันในชีวิตนี้เกิดมาสามีไม่เคยทำเลยไม่ได้หมายถึงสามีปุ๊กนะคะ
ใน ในคำตรงข้ามนะครับ to fall out of love.
Fall out of love with เหรอ
Somebody is is หมดรักเลย
หมดรักเหรอ
We have fallen out of love ส่วนไหนนะเราจะใช้เป็นรูป uh, present uh, perfect ครับ We have fallen out of love.
โอ้การที่เราจะหมดรักใครได้นี่แสดงว่าเขาต้องร้ายมากๆคือเขาต้องแบบไม่ดีกับเรามากๆ
อืม ไม่บางครั้งก็ไม่ no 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 คุณออนมา no คุณอย่าไปว่าคนอย่างนี้เลย คุณอย่าไปดูถูกท่านผู้ฟังหลายท่านนะครับ ที่อาจจะหมดรักนะครับ
ทำไม บางที
ไม่ไม่บางครั้งมันเป็นแค่แบบไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก เพียงแต่ว่าสองคนก็อาจจะเติบโตในทางตรงกันข้ามหรือไม่ทางเดียวกัน
อืมไปเจอคนที่ชอบที่ใช่มากกว่า
หรือไม่เจอก็ได้หรือแค่แบบคนนั้นก็ไม่ถูก
แต่อันนั้นเขาไม่เรียกว่าหมดรักนะเขาเรียกว่าก็ยังรักกันอยู่นะพวกว่าเพียงแต่ว่าไม่ใช่ความรักทั้งหมดที่ให้คน
อืม
เดิม หรือว่าแบบมันไม่ได้เกลียดกันอ่ะ มันไม่ได้หมดรักนะว่า
อืม
มันไม่ได้ หมดรักเพียง
Fall out of love with somebody.
แต่ว่าเรารักคนอื่นมากกว่าแล้วอะไรเงี้ย แต่จำ
แล้วจำเป็นต้องมีคนอื่นเหรอ
ก็
ผมสามารถที่จะหมดรักกับแฟนทั้งๆที่ไม่มีคนอื่นไหม ผมว่ามี
มี แต่ปุ๊กก็สามารถรักน้อยลงได้แล้วไปรักคนอื่นมากขึ้นได้นะ
Yes.
ใช่ไหม ใช่ไหม แต่อย่าเหอะคุณผู้ฟังเอาที่สบายใจ
<laughs>
หมดยังคะ
เอ่อ fall into a trap ก็คือ
อะไรอ่ะ fall into trap fall into trap
ที่ดัก ที่ดักเหมือนหนูเลย In, into a mouse trap ที่ดักหนูนะครับ ก็คือ trap T R A P
แปล ว่า กับดักหนู
อืมกับดักกับดักหนู
เสียหลงกลเหรอ พลาดท่าได้ไหม
เขาบอกว่าอะไรนะ เสียกล
อ่าหลงกล
พลาดท่า
พลาดท่า
is to fall into a trap.
yeah
โดนคนมาโกงเราก็คือ to fall into a trap. Do you remember when you were in Bangkok University and the
อืมอืม อืม
detergent bottle fell down? You fell into a trap.
ใช่ อันนั้นนะปุ๊กหลงกล
Yeah, yeah.
พี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
Yes.
ถ้าปุ๊กแข็งแข็งหน่อยนะ เราก็โง่จริงๆนะ ถ้าตอนนั้นบอกพี่คะหนูไม่มีถึงสามพันอ่ะ หนูมีแค่ห้าร้อยพี่จะเอาไหมนะคะ ถ้าสามพันพี่ก็รอไปก่อนละกัน แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ไง เรากลัวไปหมดอ่ะ
อืม
เราก็ไม่ค่ะ
ไร้เดียงสา
โง่ค่ะ <laughs> แล้วไร้เดียงสาก็ได้ค่ะ เออ พูดไร้เดียงสาดูดีค่ะ
แล้วคุณเคยคิดว่าผู้หญิงคนนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนก็ได้อย่ามาให้ปุ๊กเห็นแล้วกัน <laughs> คุณรู้ไหมว่าโหคุณดอนดูมาโหดมาก คุณแอนดรูจะทิ้งท้ายทบทวนคำว่า fall หน่อยไหม
Uh, yeah, let's do that.
อยากไหม
Let's do it.
อ่ะ
Okay, fall apart.
แปลว่า
แตกเป็นเสี่ยง
แตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง อืม
Yeah หรือใช้กับตัวเองเวลารู้สึกเศร้านะครับ I'm falling apart. Uh, fall away ก็คือค่อยๆลงนะ
ลงสู่ที่ต่ำ
Yeah, fall back on.
ก็คือกลับไปหาเพื่อเป็นกำลังใจ
Mm-hmm.
อืม
Fall behind.
ตามหลังอยู่นะคะ
Fall out with somebody.
ทะเลาะกัน
Fall for.
หลงเชื่อตกหลุมรัก
Fall in love.
เอ้ยก็ตกหลุมรักคุณไง
Fall out of love.
หมดรักแล้วจ้ะ
And fall into a trap.
เสียท่า เสียกลพลาดท่าให้ อืม
Yeah ประมาณนี้ อ่าเรามี rise and fall as well ภาษาอังกฤษนะครับ rise แปลว่าขึ้นนะครับ fall แปลว่าลง
อืม
Our lives in our lives we rise and we fall.
ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลง
Hmm. And that's very true.
อืมอืม
Ow. That's very true that uh, that's what we have.